ใครสั่งซื้อได้จากท่านหมายเลขอะไรว่ามา
ครับผมซอยนี้นะครับต้องทำความดีเท่านั้นนะต้องตัดผม
ครับ
ให้กับประชาชนแล้วก็ มีเป็นจิตอาสานะครับมี
จิตอาสา
ครับผม
จิตอาสานะครับเอาลองเลย
กับช่วยเหลือสังคม
ทรงนี้ชื่อทรงเปิดข้างไว้ขอบหลังไว้ยาว
ครับผม
เปิดข้างไว้ขอบผมทำไงรู้ไหมครับผมเอาฟันเบอร์
ขอสวมลองฟันเบอร์อะไรเอ่ย
3นะครับเนี่ย
เอาครับครับผม
ฟันเบอร์ 3แล้วปรับฟันขึ้นสูงสุด
ครับผม
แล้วเวลาตัดผมจะใช้คู่
หยอดน้ำมันหยอดน้ำมันไหม
ผมมีน้ำมันหยอดครับนี่
เอาน้ำมันหยอดซะหน่อยหยอดน้ำมัน
กึบนี่ปึ๊บนิดเดียวครับนี่หยอดน้ำมัน
หยอดน้ำมันนะครับหยอดน้ำมันหยอดน้ำมัน
รวดรวดเร็ว
แล้วดูวิธีตัดคือสวมฟันเบอร์ 3ปรับฟันขึ้นสูงสุด
ครับ ครับผม
คำว่าเอาไว้ขอบเนี่ยเราต้องกะก่อนว่าจะเอาไว้ขนาดเหนือริมใบหู
ครับ
ด้านหลังเขาไม่ตัดแล้วก็เปิดสวิตช์
ครับผม
ทำอย่างนี้นะครับปึ๊บ
ครับ
มันจะเป็นขอบ เฉียงหวี45 องศา
เป็นไงคมไหมครับคมไหม
คมมากเลยครับปัตเตอร์เลียนตัวนี้คมมาก
แรงไหม มอเตอร์แรงไหม
แรงครับแต่ว่าต้อง
กี่รอบรอบเท่าไหร่ครับนี่
หมื่นรอบครับหมื่นรอบ
หมื่นรอบเลยนะนี่แรงมากเลย
ครับ ครับทะลุโลกไปเลย
ครับนี่แรงดีด้วยแล้วก็ตัดดีด้วยดูครับ
สุดยอดสุดยอด
ครับผม
วางหวีลงเนี่ยตัดปึ๊บเลยเห็นไหมครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ อันนี้ประเดิมของใหม่เลยนะครับ
ของใหม่เลยนี่ดูนะครับนี่
ประเดิมของใหม่เลย
ซุปเปอร์วีครับซุปเปอร์วี
ซูเปอร์วีครับนี่ถ้าใครจะสั่งซื้อก็ตามเบอร์โทรท่านอาจารย์ใหญ่นั่นแหละครับ
ครับผม
เบอร์อะไรครับ
0625483999 นะ
สั่งซื้อปัตเตอร์เลียนได้ทันที
ใช่ครับ 1,600 บาทรวมส่งเคอรี่ทั่วประเทศครับ
ครับผม บอกบาร์โค้ดไปด้วย
ครับ add ไลน์
ครับ
@KASEM นะ
ครับผม
อ่านว่าเกษมครับ
นั่นแหละครับนี่คือช่างอ้อนได้มาตัดแล้วช่างอ้อน
add ไป ครับผม
ก็ภูมิใจและก็ขอบคุณชาวเน็ตชาวไอดอลทุกคนที่ติดตามช่วยกดไลค์
ครับผม
นั่งนู่นกัน
กดแชร์ให้ด้วย
ครับ
จะได้เข้า
ครับ นี่เป็นขอบแล้วครับเห็นไหม
นะ
โอ้สุดยอดเลยครับสวยสวยสวย
ครับ ตัดสวยมากเลยนี่เป็นขอบด้านหลังเขาไม่เอาออกดูนะครับ
ครับ ครับโอ้ครับแล้ว
แล้วมาดูฝั่งขวา
ครับ
ดูฝั่งขวานะครับนี่ ปึ๊บ คิ้วเลยหู
ตรงตัดคิ้วใช่ไหมแล้วไถขึ้นไปเลยเบอร์3
ใช่ ไถเบอร์ 3แล้วหงายฟันหงายฟันปัตเตอร์เลียนประมาณ40หรือ 30องศาเนี่ยครับ
ครับผม ครับผม
เนี่ยมันจะเป็นขอบทันที
ครับ
นายแบบคนนี้ตัดประจำเลยนะครับแต่วันนี้จะร้องไห้แล้วครับอาจารย์นนท์
มันจะร้องไห้แล้ว
ไอ้ ที่มันร้องนะเพราะมันคิดถึงแฟนคนที่หายไป
อ๋อครับผม
ครับ
เป็นอย่างนั้นอีกนะครับ
แฟนคนนั้น
เขาอกหักครั้งที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ต้องฟังเพลงตัดผมนะครับ
อกหักครั้งที่เท่าไหร่
อกหักครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่20หรือ25
129
ครั้งที่129ใช่ไหม
ครั้งที่เท่าไหร่
ไม่มีครับ
ยังไม่มี
ไม่มียังครับยังไม่อกหักครับยังไม่อกหักอาจารย์นนท์
อันนี้ช่างออนเมกช่างออนเมก
ช่างอ้อนแย่เมก
ครับอาจารย์ใหญ่ไม่ถามผมเลยว่าทรงผมมีทรงกี่ทรง
ยัง
ของผม
ครับยัง
ยังใช่ไหม
ก็อาจารย์มันมี
ครับยังไม่ถาม
เพลงมันมีเพลงไหมเดี๋ยวนี้
มีครับมี
เพลงอะไรมั้งครับ
เพลงตัดผมไงครับ
เอาเพลงตาผมเอาว่าสักหน่อยสักหน่อย
เอาตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผมทำไมถึงต้องตัดผมผมมันคันผมมันแตกปลายผมมันยากไร้ผมมันคนกระจอกผมมันคนบ้านนอกผม ตัดผมครับตัดผม
ผมครับตัดผม
ตัดผม
ตัดผมครับตัดผม
ตัดผม เขามันสาวโลโซผมเขามันสาวไฮโซผมเด็กโปโลเล่นแต่ไฮโลโปปั่นบ้านนอกคอกนาขี้กระทาหมาหลงบ้านทรงหมาแงนเอ้าจันเล่นจันพินแคนบ้านนาปราประเจ้าคลุกเคล้าโคลนตมโถมมาทับถมผมคนอีสานผมคนบ้านๆว่าสั้นจริงใจ
พระพระเจ้ากูเขาคนต้ม ว่าสั้นจริงใจ
ตัดผมครับตัดผม
ตัดผมครับตัดผม
แล้วเมื่อไรจะเสร็จครับเนี่ยเมื่อไรจะเสร็จ
ตัดผมครับตัดผม ใกล้จะคลอดแล้วครับตอนนี้อุ้มท้องอยู่
มันเสร็จแล้วครับ
ไปทรงผมเมื่อไรจะเสร็จ
เสร็จแล้วครับเนี่ย
มดแต่ร้องพีครับ
มัวแต่ร้องเพลงนะครับ
ครับมัวแต่ร้องเพลงอยู่ครับนี่
มัวแต่ร้องเพลง
ครับนี่คือทรงเป็นขอบนะครับนี่ครับ เราตัดปรับคันสูงสุดแล้วใช้เบอร์3ดูด้านหลังเอาไว้ยาววิธีเอาไว้ด้านหลังยาวไว้ยังไงครับดูนะครับ
ไว้ยังไงไว้ยังไง
ตัดแบบเดิมปรับ
ครูดครูดไปนะ
ปัตเตอร์เลียนแบบเดิมแต่ถ้าลากลงมาอย่างนี้มันจะเป็นเอาไว้หลัง
ครับ
ดูเทคนิคของอาจารย์อ้อนว่าถ้าอยากให้มันทุยแยกออกสองข้างแค่นั้นแหละจบ ไม่ต้องไป
อ๋อแยกออกสองข้าง
แยกออกทั้งแยกออกซ้ายขวาเนี่ยมันจะทุย
อืม
ไอ้บล็อกเนี่ยคือมันดีอยู่แล้วเราไม่ต้องไปกลัวว่าหัวด่างหัวลายก็หัวเขามันไม่ใช่หัวเรา
โอ้ครับผม
ไม่ใช่
ครับนี่คือการตัด
ด่างลายไม่ใช่หัวเราใช่ไหมหัวเขา
ครับอันนี้มันจะเป็นรากใส่นิดๆเห็นไหมครับ
ครับเบอร์3ครับลากไป
ครับเปิดใส่นิดๆนี่
สไลด์สไลด์เลย
ครับนี่ สไลด์เสร็จแล้วก็แต่งขอบดูด้านข้างครับเนี่ย เห็นไหมครับด้านหน้าวิธีตัดด้านหน้าดูนะครับผมจะตัดให้ดู
เออไม่ต้องเอาเยอะเด้อ
แต่ด้านหน้าทำไง
นาน
อย่าออกเยอะอย่าออกเยอะ
ถอดฟันออก
ครับ
ปรับฟันลงกิ๊กนึง ใต้คิ้ว
นิดเดียวอ๋อเรียนผมนิดเดียว
ใต้คิ้วโดยไม่ต้องใช้กันไง
เนี่ยวิธีอย่างเงี้ยวิธี อย่างนี้เลยนะปาดลงมาอย่างเงี้ยแล้วก็ขูด
เอาสูงกว่านี้ก็ได้ยกอย่างนี้
อ๋อครับ
อย่างนั้นเลย
ยกขึ้นก็ได้ต่ำลงก็ได้แล้วแต่เราอันนี้เอา guideline นี่อย่างนี้เอา guideline อย่างนี้นี่แล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้ นี่
โอ้สวยมากเลยครับสุดยอด
เสร็จแล้วครับ นี่เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ด้านหลังเข้าเอาไว้ยาว ดูนะครับ ถือว่าเสร็จแล้วทีนี้เรามาเก็บด้านข้างนิดหน่อยโดยปรับฟันตัวนี้ลงต่ำสุดดูนะครับ นี่ ปรับลงต่ำสุดเลย
ครับ
แล้วก็ลากขึ้นแบบผมบอกนะอย่างนี้ ไว้ขอบเห็นไหมครับ นี่มันจะพอดีเลยเห็นไหมครับ แต่งปื๊ดนิดนึงอย่างนี้นี่ตรงนี้มันจะไม่ขาวเกินไปแล้วมันก็จะไม่นวลเกินไปมันจะพอดี ครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเสร็จแล้วครับเนี่ย ตรงนี้จะให้มันทุยคือแยกปัตเตอร์เลียนออกสองทาง วัยรุ่นชอบตัดอย่างนี้มี100 คนก็ตัดประมาณ80 คน
ครับ
ครับ
ตรงเนี้ยวัยรุ่นตัดมากเลยชอบ ครับเสร็จแล้วครับอาจารย์ครับเนี่ย
ก็ขอบคุณบริษัททวินวันเทสดิ้งจำกัดขอบคุณอาจารย์อ้อนกันงาช่างหล่อ
ครับขอบคุณที่มอบหมายให้ปัตเตอร์เลียนผมมาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แล้วก็ขอบคุณ ครับผม ครับสวัสดีครับ ขอบคุณ
ขอบหลังไว้ลากไซหน่อยๆครับ
ครับผม
ครับชื่อทรงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอันนี้ฟันปลานะครับฟันปลา
ฟันปลานะครับ
หลังจากเอาปัตเตอร์เลียนตัดแล้วก็สับฟันปลานิดๆแล้ว
ใช้ฟันอย่างอื่นได้ไหมอาจารย์โดยไม่ใช้ฟันปลา
มันเป็นชื่อของกรรไกรตัดผม
ถ้าใช้ฟันไดโนเสาร์หรือฟันปลาขนาดอะไรเงี้ย
ถ้าฟันอย่างอื่นเขาเรียกว่าฟันหัวฟันไม้ฟันตะแกฟันทุกอย่างแหละอันนั้นก็ฟัน
ไม่โกรธนะอาจารย์
ไม่
ถามไม่โกรธนะ
จะไปตรวจทำไม
เปิดข้างเสร็จแล้วเปิดช่างต่อ
ได้อัน นั่นก็จำได้ดี
ครับ
ครับจำได้ดี จะเอาลอยกระทงกลับหลังไหมล่ะจะร้องให้ฟัง
เอาลองลอยกระทงกลับหลังดิอาจารย์
วันพองเดือน10เต็งน้ำก็สิงเต็มตะลองเราทั้งหลายชายหญิงสนิงกันทุกวันลงละถอยกิบโยมีเดอเป็นเอ็มออนอยู่แข่งเฮียอาลิ
ลอยกระทงกลับหลังนะครับ
100 ไม้ห่างกัน500 ไมล์ทะเลนะครับขอบคุณครับ
อาจารย์ ยิ่งอยู่ยิ่งมึนนะครับยิ่งรั่วเลยครับตอนนี้รั่วแล้ว อาจารย์ ไอผมคนดูคนถ่ายก็จะรั่วแล้วเนี่ยทำไงเนี่ย
ก็ดูมันสวยจริงๆครับเนี่ย
ครับ
สวยจริง
สวยครับสวยสวย รับสายนะครับ
ถ้าคุณตัดผมโลกใบกลมๆ
มาโถมมาทาถ้าคุณมาเทถ้าคุณมาทิ้งถ้าคุณมาวิ่งถ้าคุณมาลาตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผมตัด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 ผมตัดผมครับตัดผม